กินดิ เอา น้ำน้ำแก้กวย
จ้า
น้ำน้ำแก้กวยแก้วหนึ่งแล้วอีกแก้วหนึ่งอะไร น้ำมะนาวอีกแก้วหนึ่ง โอ้ ขายดีไหมขายดีไหม
พอได้ค่ะพอได้
พอได้พอได้โอ้ เราว่าจะกินข้าวนะนักท่องเที่ยวเยอะไม่กองแล้ว อืมแน่นแสดงว่าเขาขายดี
เขาไม่เคยกินข้าวกันค่ะเขากินแต่ก๋วยเตี๋ยวไง
อืม
เฮ้ยเรากินแต่เส้นเส้นสปาเกตต้งสปาเกตตี้สเต็กอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยกินข้าวแล้วก็อะไรอีกแก้วนะ
เอามี มีตังมีตังเหรอ อืม อีกแก้วน้ำมะนาว อันนี้อันนี้แก้กวยชอบมากเลยแก้กวยโอ้โห โซนนี้อะไรโซนอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกศูนย์อาหารค่ะ
ศูนย์อาหารมีจุดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะมีจุดเดียวค่ะ
โอ้โหแล้วมันอุดหนุนน้ำน้องก็นะมีเก๊กฮวยมีน้ำมะนาวมีน้ำลิ้นจี่ โอ้สับปะรดน้ำมะพร้าวปลาลิต โอ้โหดูนักท่องเที่ยวก่อน เพื่อนพูดดูร้านค้าก่อนโอ้โห แทบแตกเลยฮะศูนย์อาหารแทบแตกเลย อือหือ จตุจักรจตุจักร เดี๋ยวนี้เจเจเดินออกทางไหนได้อ่ะ ซอยเดิมทางเดิมมีจุดเดียว
เดินออกข้างหน้านี้เดินมา
ครับผมได้ได้ได้ขอบคุณครับ น้ำแข็งหมุนน้ำแข็งหมุน
ห้าบาทจ้า
น้ำแข็งหมุนหมุนหลอดหมุนหมดหมุน สวนจตุจักรโอ้โหนี่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์อะ ตลาดเขียวจตุจักรนู่นอยู่นู่นนะ ไม่ไปเจอะเจมันอยู่บนตึกนั่นแหละเจตลาดเจอะห้างเจเจอะ เจเจมอ เราจะเดินอ้อมไปทางไหนดีนะ อนุตลาดเขียวจตุจักร หืม มันก็เหมือนกันอะ ไกลไปอีก เดินทางนี้ จะไปเจเจไหม จะไปเที่ยวเที่ยวเจเจไหม แต่มันมันมันเดินออกยากนะเขาบอกเมื่อกี้ อืม เนี่ยจะไปเจเจเนี่ยไปทางไหนได้เนี่ย สุดสุดนี้เลี้ยวขวาเลยเหรอ โอ้โหนี่ลานจอดรถ ถามถามน้องเจ้าหน้าที่อ่ะ ไปเจเจก่อนเดี๋ยวเจเจแล้วก็กลับมาจตุจักรต่อ หนูหนู เจเจเดินออกไปทางไหนดีนี่เหรอที่
ใช่ใช่ใช่ครับช่องนี้เลย
ช่องช่องนี้เดินตรงไปเลย ครับผมแล้วก็มันจะมีมุมเลี้ยวใช่ไหม นี่ไปเจเจฮะอยู่ในยังอยู่ในเขตจตุจักรนะ แล้วดูดน้ำให้หมดก่อนแล้วได้ทิ้ง อืม ขยะทั่วไป ทิ้งเหรอ ทิ้งไปเถอะ <laughs> เสียงดังนะ ผมนี่มีอีกช่องหนึ่ง นี่ ถ้าจะไปช่องนี้ว่าเจเจเนี่ย
เจเจพี่เจเจตรงไปเลยครับ
โอ้น่ารักมากขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ตัวห้างเลยครับ
ไปเจเจก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ทีนี้ก็ถ้าใครจะมาขายของนะก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็เนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยวางได้เลยเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยเนี่ย โอเคครับ เราก็เดินลัดเลาะไป ขอขอตัดนิดนึง